จากชั้น M ลงมามีอีก2ชั้นครับ อันนี้เป็นชั้น G ครับ G เนี่ยจะอยู่ชั้นเดียวกับพื้นถนนครับ ก็จะเต็มไปด้วยร้านครับ ดังกินอันนี้แอนนะครับ อันนี้ตอนนี้มีบูธ อยู่ ชาบูชิบุฟเฟ่ KFC Oasis อันนี้คล้ายๆ food court นะครับ food court ของ เกตเวย์มีนมฮอกไกโด นะครับ food court ตรงนี้เป็นที่นั่งชื่อว่า Oasis ครับ ก็ อารมณ์คล้ายๆเอ็มโพเรียมครับ ก็มีร้าน ไดกะสิ เต็มเลยครับของกิน อันนี้เป็นอินเดีย ข้าวหมกไก่ ก็มี Max Value ร้านซาลาเปา มีร้านกาแฟดอยช้างครับ เนี่ยตอนนี้เป็น โซนของดอยช้าง แล้วก็โทสบ็อก